สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ARASTi Channel เช่นเคยนะครับผมก็วันนี้กับเจ้า Allain หรือเจ้าคริโตะคุงเช่นเคยเนาะ ก็วันนี้นะครับผมถึงเวลาที่เราจะต้องมาอัปเดตกันแล้วนะครับถึง 5 ตัวละครที่ Allain ไม่ชอบหรือตัวละครแก้ทาง Allain นั่นเองนะครับผมพร้อมทั้งวิธีรับมือหากเราต้องเจอตัวละครเหล่านั้นจริงๆเราควรจะรับมือยังไงนะครับที่จะทำให้ Allain ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเองนะครับผมแล้วก็ซีซั่นนี้เนี่ยเป็นซีซั่นที่ 33 นะครับเผื่อเข้ามาแล้วงงว่าเอ้ยอันนี้อัปเดตนานขนาดไหนซีซั่นอะไรนะครับอันนี้ซีซั่นที่ 33 เนาะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับว่าตัวแรกเป็นตัวอะไรเนาะ ก่อนจะไปรับชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกมบริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายเติมได้ที่เว็บและไลน์ @golden เติมเกมมีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมงลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปหากคุณยังไม่มีร้านเติมเกมประจำที่ทั้งถูกเติมไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นบริการทุกระดับความประทับใจต้อง Golden เติมเกมเท่านั้นนะครับอย่าลืมนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ก็เริ่มที่อันดับ1นะครับก็คือมูราดของเรานั่นเองเนาะหรือเซนิสึเนาะ มูราดเนี่ยเป็นตัวละครที่แก้ทาง Allain ตลอดมานะครับตั้งแต่ Allain โดนเอาล็อกขาออกไปนะครับมูราดก็จะเป็นตัวละครที่กลับมาแก้ทาง Allain แบบชัวร์ๆเลยนะครับเพราะว่า skill ขัดของ Allain จะเหลือแค่ skill เดียวก็คือ skill 1นั่นเองนะครับผมโอเคทีนี้นะครับจะบอกแบบตรงๆเลยนะครับว่ามูราดเนี่ยเป็นตัวละครอันดับ1ที่เราคิดว่าเราไม่ควรหยิบ Allain ไปเจอถ้าเขา pick มาแล้วนะครับผมเราควรจะหยิบตัวละครไปชนอย่างเช่นฉีไม่ก็โอเมนนะครับง่ายๆ2ตัวนี้ก็คือตัวละครคลาสสิกในการรับมือในเลนเนาะก็จริงๆมันก็มีอีกหลายตัวนะครับที่สามารถที่จะเอามารับมือได้แต่ว่าถ้าเอาแบบง่ายๆก็คือพวกโอเมนฉีนั่นแหละครับแต่ว่าถ้า เรา pick ก่อนล่ะเราหยิบ Allain ก่อนแล้วเขาหยิบมูราดมาที่หลังใช่ไหมครับอันนี้คือคำถามโลกแตกนะเราควรจะรับมือยังไงนะครับผมจริงๆเนี่ยผมแนะนำนะครับมันจะมี2สายให้เราเล่นนะครับก็คือสายแบบสายเอามายืนให้เขาสับไปเลยเราแบบเลือดเด้งได้นะครับก็คืออาจจะเป็นพวกของแท้งหน่อยนะครับแล้วก็ของ damage ไม่ต้องเยอะมากเล่นเพื่อทีมนะครับผมทำเพื่อทีมแล้วก็ไม่ต้องโฟกัสที่มูราดเนาะสายนี้ก็จะได้นะครับแต่ว่ามันจะติดอยู่ตรงที่ เพื่อนก็จะไม่ได้เล่นกับเรานั่นเองนะครับผมอันนี้ก็พอเข้าใจแต่ต่อมาอีกสายหนึ่งก็คือจะเป็นสายที่ดวลกับมูราดเลยแต่ว่าสายนี้ไม่แนะนำนะครับผมไม่แนะนำเลยเพราะว่าเสี่ยงมากเสี่ยงยังไงนะครับต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า Allain เนี่ยมีโอกาสที่จะดวลเลนชนะมูราดอยู่ แต่น้อยมากๆนะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับมันจะต้องตรงตามเงื่อนไขในการเล่นก่อนนะครับก็คือมูราดเนี่ยจะต้อง play แบบนี้เราถึงจะเล่นแบบนี้ได้นั่นเองนะครับผมก็คือมูราดเนี่ยเราสามารถขัดได้ด้วย skill 1ใช่ไหมครับนั่นหมายความว่า เราขัด skill 1ปุ๊บแล้วเราสามารถที่จะตีสวนได้ซึ่งมูราดมันก็จะกลับเงาอยู่ดีถูกไหมครับแล้วหลายๆคนก็จะบอกพี่ก็ขี่ตามไปสิถูกไหมครับ การที่เราขี่ ulti ตามไปตอนเราขัดมูราดด้วย skill 1ไปแล้วเนี่ยนั่นหมายความว่าเราจะต้องตามไปในพื้นที่ ร่างต้นของเขาซึ่งถ้าเขาทิ้งร่างต้นแบบง่ายๆจริงๆก็คือทิ้งให้เราเห็นนะว่าทิ้งนอกป้อมทิ้งตรงนี้อะไรเงี้ยเราเห็นนะเราก็ขี่ตามไปได้ครับแต่ว่ามูราดส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไม่ได้ทิ้งเงาแบบนั้นถูกไหมครับ มันจะทิ้งในป้อมแล้วออกมาสับนั่นหมายความว่าการที่เราขี่ตามไปตรงๆเนี่ยมันเป็นไปได้ยากนั่นหมายความว่าโอกาสที่จะชนะมันก็น้อยแล้วถูกไหมครับโอเคทีนี้ เราจะทำยังไงให้เราสามารถที่จะ รับมือมูราดโดยที่ไม่ต้องขี่ตามไปนะครับ ก็คือ 1 เลยเราจะต้องมี damage ที่เยอะมากพอ ก็คือประมาณ 3 ชิ้นขึ้นไปนะครับผมก็คือมีดาบคี Epic Core หรือ item damage อีกชิ้นหนึ่งไม่ว่าจะเป็นดาบ weak หรือไม่ก็ตัดเลือดดาบไฟฟ้าเคียวไม่นับนะ เพราะว่าเคียวมัน damage ค่อนข้างน้อยนะส่วนใหญ่เอามากันตายนะ โอเค ประมาณ 3 ชิ้นนะครับ แล้วก็ chain กับ stun พื้นก็คือ spell dash เรา spell stun พื้นนะครับผมเพื่อที่เรา chain skill 1ปุ๊บเราตีตีตีแล้วก็ stun พื้นแล้วก็ตีตีตีนะครับผมแล้วเราถึงจะ ulti ตามไปได้ เพราะว่าเลือดเขาจะเหลือน้อยมากๆนะครับ ซึ่งการ ulti ตามไปได้เนี่ยเราต้องพิจารณาว่าเลือดเขาเหลือน้อยจริงๆนะครับผมนั่นหมายความว่ามันเสี่ยงมากคือ1เลย damage เราต้องเยอะเห็นไหมในจังหวะที่เราขัดด้วย skill 1เนี่ยเราขัดได้แค่ knock up เดียวคือ knock up แรกใช่ไหมครับซึ่งถ้าเราขัดแบบง่ายๆ ก็คือเรา skill 1แบบศูนย์ stat เลยมันจะงัดแบบทีเดียวใช่ไหมครับของ Allain มันจะปึ๊บทีเดียวนั่นคือขัดแบบง่ายๆนะครับแต่ damage จะไม่มี มันจะแลกมากับ damage ที่หายไปเลยก็คือเราไม่มี damage เพราะว่ามันทำได้แค่ knock up ปึ๊กทีหนึ่งแล้วเราก็ตีปกติ ซึ่งตีปกติของ Allain มันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับอย่างมากเลยอะถ้าเรา chain กับ stun พื้นจริงๆอะเราจะจ่าย damage ได้ประมาณครึ่งหลอดนะครับผมก็จะได้แค่นั้นนะครับผมแล้วก็เราก็จะต้อง ulti ตามไป ทีนี้ เราจะทำยังไงให้มัน แรงกว่านั้นก็คือเราจะต้องมี stack ให้เคาะก่อน แล้วพอมูราดสับเราก็ Starburst Stream โดยการใช้ skill 1 knock up ให้โดน ในจังหวะนั้น ซึ่งมันเป็นไปได้ยากหนึ่งคือมันต้องมี creep หรือมันต้องมี stack ให้เคาะ สองคือมูราดมันต้องมาสับในจังหวะที่เราอยู่ในระยะพอดี แล้วเราก็ knock up เห็นไหมครับ มันยากมากๆ ซึ่งถามว่ามันทำได้ไหมมันมีโอกาสที่จะทำได้ แต่มันไม่ได้เยอะ คือการที่ขัดด้วย skill 1เนี่ยมันง่ายสุดแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่มี damage ที่มากพอ ผมเลยบอกว่าจริงๆเนี่ย Allain มันสู้ได้แต่มันสู้ยากเห็นไหมครับ มันสู้ยากไหมเออมันคือแค่ผมพูดให้ฟังมันก็ยากแล้วนะ และสิ่งที่เสี่ยงอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมการที่เรามี damage ที่พอเนี่ย ข้อเสียคือเราโดนสับแรงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราต้องโดนสับแบบ full combo แน่นอนแบบ dash dash เข้ามาแล้วก็สับ คือถ้าเขา dash dash มา 2 แล้วก็สับเนี่ยอาจจะดีหน่อยเพราะว่าเขา2ไปแล้ว แต่ส่วนใหญ่เขาไม่มา 2 ก่อนอยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะสับแล้วก็จะเก็บ 2 ไว้จุกอีกทีหนึ่ง ซึ่งอันนี้เสี่ยงแล้วนั่นหมายความว่าเคสที่เขาเล่นเนี่ยมันมีเยอะมากกว่าเคสที่เราไปเล่นเขานะครับผม เพราะฉะนั้นถ้า เป็นไปได้จริง ๆ อย่าไปเปิด offlane ก่อน อย่าแบบมีความมั่นใจเยอะเกินไปว่าเฮ้ยเราเฮ้ยฉันจะต้องเล่น Allain ฉันกด Allain ก่อนเลย offlane เนี่ยมันไม่จำเป็นต้อง pick ก่อนนะครับ เพราะว่า มันมีโอกาสโดนตัวแก้ทางเยอะเลน off เนี่ยมันเป็นเลนที่ต้องดวลกันอยู่แล้วนะครับ ต้องเข้าใจจุดๆนี้ด้วยว่ามันเป็นเลนลูกผู้ชายอะคือถ้า draft ก่อนแล้วแพ้เลนเลยเนี่ยมันก็อยู่แบบหดหู่ตลอดกาลนะครับผมคือมันไม่มีพี่เลี้ยงมาคอยเลี้ยงนะเออมันไม่สามารถที่จะเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวเพื่อนมาช่วยเดี๋ยวเรากลับมารวย มันเป็นไปได้ยากอยู่นะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่นะครับ มันก็ไปเลี้ยง carry เดินกับป่าเดินเมนเดินเลนกับ mage อะไรอย่างนี้นะครับผมมันไม่มีใครมาแบบกระจุกอยู่ offlane อยู่แล้วนะเว้นแต่ว่าจะเจอแบบป่ามาทำ off อะไรอย่างนี้ก็จะเป็นข้อดีไปนะครับผมแต่ว่าส่วนน้อยนะครับผมเพราะว่ามันเรากดโซโล่เราไม่ได้กดกับทีมมันก็จะต้อง random ทีมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เลี่ยงได้เลี่ยงนะครับมูราดเป็นตัวละครที่ค่อนข้างรับมือได้ยากเลยนะครับผมโอเคเราไปกันที่ตัวละครตัวต่อไปเลยนะครับ น่าจะง่ายขึ้นมา เพราะว่า condition ในการเล่นมันจะง่ายขึ้นเรื่อยๆนะครับอันดับ 1 มันยากอยู่แล้วนะอันดับต่อไปมันจะง่ายขึ้นแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวไปตัวต่อไปเลยนะครับผม ก็อันดับ2นะครับเป็นเจ้าตัวบิโลหรือฉลามของเรานั่นเองนะครับผม หลายๆคนก็จะเอ้ยพี่ใช่ป่ะเนี่ยมันจะเป็นบิโลได้ยังไง คือที่ผมให้อันดับ2เป็นบิโลเพราะว่าบิโลเนี่ยเป็นตัวละครที่แม่ง trade ตรงๆครับคือ ปกติเนี่ยเราจะต้องเจอตัวแบบ อย่างมูราดสับแล้วก็ออกถูกไหมครับส่วนโบบารอนอาจจะตีแล้วก็ออกเล่นระยะบิโลไม่ต้องครับบิโลเป็นตัวละครที่เข้ามาเล่นดื้อๆเลยซึ่งจุดแข็งของ Allain ในเลนนะครับต้นเกมคือมันแทบไม่มีตัวอะไรมา trade กับ Allain ได้ง่ายๆนะครับยกเว้นพวกฟอร์เรนหรือตัวละครแบบ meta นะครับผมถ้าเป็นตัวละคร offlane ปกติแบบอาจจะต้องใช้แบบเชิงในการเล่นกับ Allain นิดนึงในช่วงต้นเกมนะครับผมแต่ว่าบิโลเนี่ยวิวหนึ่งแม่งใส่เลย คือถ้า Allain เข้า creep มันกระโดดใส่ Allain ได้เลยนะครับเพราะว่ายิ่งมันมี creep หรือยิ่งมี target เยอะบิโลยิ่งเก่งมากๆนะครับอันนี้ไม่ได้อวยนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงผมก็ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นเหมือนกันเพราะว่าตัวแม่งโกงมากนะครับเพราะว่าพอมัน skill 2แล้วมันได้ stack เนี่ยเลือดมันจะเด้งรัวๆนะครับมันเด้งแบบ พอๆกับ Allain 16 stack แล้วตีรัวๆได้เลยนะครับซึ่งมันเล่นง่ายกว่า Allain ตรงที่ พอ Allain ครบ16 stack มันสามารถที่จะกระโดดออก แล้วรอ stack Allain ลดและกระโดดกลับเข้ามาเพราะว่าต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า บิโลเนี่ย skill 1เนี่ยมันสามารถที่จะเลือกทิศกระโดดเข้า หรือกระโดดออกได้ซึ่งถ้า Allain ครบ16 stack มันสามารถที่จะกระโดดออกปุ๊บ แล้วจังหวะที่ Allain คิดว่าเอ้ยเขาถอยแล้ว Allain จะหันหลังเดินเดินให้ศัตรูใช่ไหมครับบิโลมันแค่รอจังหวะหันหลังอะแล้วก็พุ่งเข้าไปใหม่ stack Allain ก็จะหายซึ่งถามว่าอ้าวพี่ครับก็ trade ต่อดิใช่ครับมัน trade ต่อได้แต่บิโลมาใช้ skill 2ในการเด้งเลือดได้เลยแต่ Allain ต้องรอเคาะ16 stack ถึงจะเด้งเลือดได้ใหม่ นะครับผมซึ่งมันจะเล่นได้ยากกว่าในช่วงต้นเกม ถามว่าเอ้ยพี่ครับอย่างนี้ Allain มันก็สู้ไม่ได้ดิสู้ได้ครับเพราะว่าลอง test มาแล้วแต่ว่ามันต้องมีของซึ่งการมีของเนี่ยมันคล้ายๆกับการมีของพอๆกับฟอร์เรนเลยนะครับก็คืออาจจะต้องมีของประมาณ2ชิ้นหรือ burst damage ให้เร็วพอที่จะบิโลมันจะเด้งเลือดได้ไม่ทันนั่นเองนะครับผมก็คือบิโลเนี่ยมันเป็นฮีโร่ที่ต้นเกมเก่งจริงนะครับแต่ว่าพอ ไปกลาง late ไปเรื่อยๆเนี่ย กราฟตัวละครมันจะเริ่ม drop ลงมาแล้วเพราะว่าสเกลมันจะเริ่ม drop คือมันออก damage ล้วน มันก็ไม่ได้แรงฉีกไปเลยแต่ว่ามัน คือมันครึ่งๆกลางๆในช่วง late อะเพราะฉะนั้นสายที่เขาจะเล่นกันก็คือจะเป็นสายแบบ damage กึ่งแท้งอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งไอ้ damage กึ่ง tank เนี่ย Allain มันก็ไม่ได้ส่งผลกับ Allain นะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะบิวได้ตามสถานการณ์อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเล่นเกาะไฟทารอนหรือเซต damage นะครับแต่ว่าถ้าถามถึงเซตที่ผมแนะนำนะครับผมถ้าต้องดวลกับบิโลจริงๆผมคิดว่า damage น่าจะเหมาะกว่าถามว่าเอ้ยพี่ครับแล้วเกาะไฟทารอนไม่ดีหรอเกาะไฟทารอนเนี่ยมันดีตรงที่ผมคิดว่า บิโลจะ trade เราตายช้าครับแต่ว่ามันไม่ใช่ว่า trade เราไม่ชนะนะเพราะว่าหนึ่งเลยผมคิดว่า damage ในการเล่นกับบิโลเนี่ยถ้ามันน้อยเกินไปครับบิโลเนี่ยผมจัดอยู่ในตัวละครประเภทซอมบี้นะตัวละครประเภทซอมบี้เนี่ยจะเป็นพวกฟอร์เรนหยาน ลอเลี้ยวหรือตัวละครที่สามารถที่จะลำได้เรื่อยๆเด้งเลือดได้เรื่อยๆแล้วก็ตายยากนะครับผมจะจัดอยู่ใน type ซอมบี้เนาะ type ซอมบี้คือตัวละครที่มันแบบ ไม่ต้องรีบปิดสกอร์ไม่งั้นเลือดมันเหลือขีดเดียวหรือบล็อกเดียวเนี่ยมันได้ตีต่อมันจะได้ไหลเลือดมันจะเด้งรัวๆนั่นแหละตัวละครแบบนี้ควรจะอยู่เล่นเซต damage นะครับในการปิดให้มันหายไปเลยนะเพราะว่าถ้ามันมีโอกาสให้เขาได้เด้งอ่ะมันจะ เล่นได้เรื่อยๆนะครับซึ่งก่อไฟทารอนเนี่ยมัน burst ไม่ได้นะครับมันค่อนข้างที่จะช้าแล้วก็แบบ ค่อยๆเล่นนะครับซึ่งบีโร่เนี่ยถ้ามันคิดว่าเอ้ยมันสู้ไม่ได้มันก็แค่1ออกหรือ ulti ออกเราก็ตามไม่ทันแล้วถูกไหมครับเราอาจจะบอกว่าเอ้ยพี่ตามด้วย ulti ดิ คือเราใน fight จริงๆเราไม่สามารถที่จะ control skill ได้มากขนาดนั้นนะครับคือมันอาจจะต้อง control แหละแต่ว่าถ้าเราจะต้องคิดว่าเราจะต้อง ulti ตามเนี่ยเขาอาจจะมี flick ออกก็ได้เพราะเขาเล่น off ใช่ไหมครับอันนี้พูดในฐานะ offlane นะเนาะไม่ได้ jungle นะครับผมก็เพราะฉะนั้น คิดในแง่ที่ว่าดีที่สุดควรจะต้องเป็น damage แล้วก็ burst ให้หายไปเลยนะครับเพราะว่าพอมีของ2ชิ้นเนี่ยผมมั่นใจนะครับว่า Allain เนี่ยมันมี damage ในการปิดสกอร์บิโลก่อนที่บิโลมันจะได้ลำไปมานะครับซึ่งมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับเพราะว่าบิโลเนี่ยมันค่อนข้างพิ้วเราอาจจะต้อง control skill 1ค่อนข้างดีนะครับบิโลเนี่ย พอมันใช้ skill 2นะครับการโจมตีหลังจากที่มี stack บนหัวเนี่ยมันจะเป็นการพุ่งผ่านศัตรูนะครับพุ่งหน้าพุ่งหลังพุ่งหน้าพุ่งหลังนะครับการ Starburst Stream ที่ชัวร์ที่สุดคือ Starburst Stream แบบเป็นแนวนอนที่ทำยังไงก็ได้ให้เขาพุ่งปุ๊บแล้วเขาโดนทั้งไปหน้าและไปหลังนะครับผม คือเราไม่ควรที่จะแบบว่าStarburst Stream ไปฝั่งเดียวเพราะว่าไม่งั้นเขาจะตีปุ๊บเขาก็จะเดินออกเลยเขาจะไม่โดน damage แล้วเพราะเขาเห็นแล้ว Starburst Stream ประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่ก็ต้องโฟกัสระดับหนึ่งและ skill 2เนี่ยเราควรจะเก็บไว้ chain ดีๆนะครับผมในจังหวะที่เขากำลังจะออกหรือเขาแบบเปลี่ยนทิศทางเนี่ยเราควรจะ movement ขยับตรง skill 2ให้ดีนะครับเราจะสามารถที่จะรับมือบิโลได้นะครับแต่ว่าในช่วงต้นเกมไม่ควร trade นะครับมันเก่งกับเรานะครับผมคือผมก็ไม่อยากยอมรับนะครับว่าเวลหนึ่งเนี่ยมันจะมีตัวละครที่แบบ trade ทื่อๆแบบ trade ตรงๆนะแล้วมาชนะ Allain ได้แล้วส่วนใหญ่จะน้อยมากนะครับที่แบบเดินเข้ามา trade เวลหนึ่งโง่ๆแล้วชนะ Allain นะครับก็คือเขานะครับ แต่ผมคิดว่าในอนาคตเขาก็อาจจะต้องโดน nerf เด้งเลือดนะครับเพราะว่าเขาเด้งโหดไปนะครับผมก็เดี๋ยวเราอันนี้ให้เป็นเรื่องของอนาคตนะครับแต่ปัจจุบันตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่น่ากลัวนะครับแต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือเขาใช้ mana เยอะนะครับในเลน off เนาะเพราะว่าถ้าเขาใช้ไม่เยอะเขาก็จะ spam skill ได้รัวๆนะครับผมอันนี้คือแบบ กิน mana ระดับหนึ่งนะแต่ว่าถามว่าเล่นใน off ได้ไหมก็ได้นะครับถ้าเอา mana regen มาก็ตัวละครมันก็เล่นได้นะเพราะว่าผมได้ทำคลิปไปแล้วเนาะบิโล offlane ก็ค่อนข้างโหดนะคือพอไปจับมาทำให้รู้ว่าแบบโอ้โหตัวแม่งเล่นแบบ ค่อนข้างง่ายนะแต่ว่า Allain สู้ได้นะครับถ้ามีของย้ำว่าถ้ามีของแต่ไอ้ตรง condition ว่าถ้ามีของเนี่ยมันเลยทำให้มันมาอยู่อันดับ2นะครับเพราะว่ามัน ถ้ามันไม่มีของมัน trade กับมันยากเกินนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว บิโล offlane นั่นเองนะครับผมต่อมาไปที่อันดับ3เลยแล้วกันนะครับผมมาต่อกันที่อันดับ3นะครับก็คือโบบารอนนั่นเองนะครับผมโบบารอน offlane เนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจุกจิกแล้วก็น่ารำคาญมากจริงๆมันเก่งทั้งป่าทั้ง off นะครับผมแต่ว่ามันเอามา off ได้เนาะโบเนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นระยะ มันจะเป็นคนละเคสกับเจ้าตัว บิโลบิโลไม่ต้องเล่นระยะบิโลเข้ามาทื่อๆเลย ตัวนี้จะเป็นตัวเล่นระยะนะครับผมเราสามารถที่จะจับได้ แต่ว่าสเกลตัวเนี้ย late จะเก่ง มันจะต่างกับบิโลนะบิโลคือ late จะ drop ลงมา แต่ไม่ได้อ่อนนะ ก็คือกลางๆ จะ drop ลงมาเล่นเป็น for team แทนนะครับบิโลเนี่ย แต่ว่าเจ้าตัวโบเนี่ย late เนี่ยจะค่อนข้างเก่งแล้วก็ตายยากนะครับผมและ damage ก็จะค่อนข้างจุกจิก คือโบมันเป็นตัวละครที่ ไม่ได้แรงเลย แต่ว่า damage มาเรื่อยๆ มาตลอด แล้วก็เกาะขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็เคลื่อนที่ตลอดเวลา พอได้ใช้ ulti หรือท่า ultimate นะครับผม คือตัวละครจับตัวได้ยากแล้วก็ค่อนข้าง เก่งกับ fight ด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวโบบารอนเนาะโอเค Allain สู้ได้นะครับ แต่ว่าต้องใช้เชิงแล้วก็ใช้การเรียง skill ที่ดีระดับหนึ่งเลย เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าโบเนี่ย late ยิ่งเก่งเรื่อยๆนะครับ Allain ก็เก่งเรื่อยๆเหมือนกัน ซึ่งถามว่าเซตอะไรเหมาะกับเจ้าตัวโบผมก็ยังคิดว่าเป็นเซต damage อยู่ดีนะครับ ถามว่าเซตแทงได้ไหม ผมคิดว่าเซตแทงจะเอาโบไม่ลงนะครับ เพราะว่าโบมันค่อนข้างที่จะเด้งเลือดได้ แล้วก็ regen เกราะได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเราปิดสกอร์ช้าก็จะเป็น type ซอมบี้ทันทีสำหรับเจ้าตัวโบบารอนเนาะทำไมตัวใหม่มีแต่ตัวเก่งวะ <laughs> โอเค ก็ เราคิดภาพตามนะครับ คือถ้าโบมันยิ่งตีใช่ไหมครับ มันก็จะยิ่งได้ skill รัวๆนะครับผม เพราะว่าพอโบ ulti เนี่ย การโจมตีปกติ 3 ฮิตนะครับ มันจะทำให้โบใช้ skill ฟรีได้ 1 ครั้ง และโบมันจะใช้ 1 ดึงระยะออกนะครับผม และตีมันก็จะได้เป็น1 stack จาก 3 stack แล้ว มันก็ทำแบบนี้เรื่อยๆนะครับ แล้วเกราะมันก็จะขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งถ้าเรา burst ช้าโบไม่ตายแน่ๆ ผมมั่นใจเลยว่าโบไม่ตายแน่ๆ นั่นหมายความว่าเราจะต้อง burst ยังไงก็ได้ให้เร็วนะครับ ซึ่งการ burst ให้เร็วต้อง burst แบบไม่พลาด นั่นหมายความว่าคุณต้องดู stack เขาดีๆนะครับ ถ้า stack เขาใกล้จะครบ 3 แล้วคุณไป Starburst Stream เนี่ย คุณโดนทิ้งระยะ คุณจะ Starburst Stream ฟรีและโดนตีฟรีแน่นอนนะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้อง control skill 2กับ skill 1ดีๆในการปิดสกอร์นะครับ ไม่ต้องรีบในการใช้ Starburst Stream นะ อันนี้ผมย้ำทุกครั้งในการเล่น Allain เลยนะ skill 1เป็น skill ที่ แรงและก็เร็วจริง แต่ว่าทำให้คนตกม้าตายเยอะมาก เพราะว่าใช้ skill 1พลาดนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นการเจอตัวละครพวกซอมบี้ไม่ว่าจะเป็นโบบารอน บิโล ฟอร์เรน ลอเรียว หรือแม้กระทั่งมูลาดด้วยก็ตามนะครับผม อันนี้ไม่ใช่ซอมบี้นะ แต่ยกมาด้วย เราต้อง Starburst Stream แบบ จังหวะที่ดีที่สุดนะครับ ไม่ควรจะแบบเอ้ยมีปุ๊บกดปั๊บ อันเนี้ยมันจะทำให้ Allain เนี่ยแพ้เลนง่ายมากๆนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ขาตายนะ skill 1เนี่ยมันเป็น skill ที่ไม่ควรมีแล้วกดอ่ะ เออ มันควรจะแบบว่าเคาะเคาะเคาะปุ๊บเขา skill หนีหมด หรือเขาไม่มี skill หรือ stack หมดปุ๊บใช้ หรือแบบลอเรียวเพิ่ง dash มา มันยัง dash ต่อไม่ได้แน่ๆ เราใช้ skill 1ตอนนั้น แล้วก็จังหวะ knock up ลงมาเสร็จปุ๊บใช่ไหม เรา chain CC โดยการกดตันพื้น เนี่ยมันจะโดน skill 1แบบเต็มชุด ซึ่ง skill 1เต็มชุดของ Allain ถ้าเล่นเซต damage เนี่ย โอ้โห ผมบอกได้เลยว่าแรงแน่นอนนะครับผม โอเคเนาะ เพราะฉะนั้น chain ดีๆนะครับ ไม่ต้องแบบอาจจะมองว่าเฮ้ยพี่ครับโหมันเล่นยากไปเปล่าเพราะว่ามันคือ 5 อันดับตัวละครที่ Allain รับมือได้ยากไงครับมันเลยจะต้องคิดเยอะโฟกัสเยอะแล้วก็ใช้จังหวะในการเล่นเยอะกว่าเพื่อนนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวละครพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเซต damage ซะส่วนใหญ่นะครับไม่ต้องงงว่าเอ้ยพี่ครับเกาะไฟทารอนไปไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนใหญ่ตัวละครเก่งๆหรือตัวละครรับมือได้ยากเนี่ยเราแทบจะต้อง burst ให้เร็วแล้วก็ตัวละครมันจะเล่นง่ายกว่าเราแล้วก็ condition ในการเล่นของมันมันจะมี condition หลากหลายมากกว่าเราอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเนาะผมแค่มาไกด์เฉยๆว่าเฮ้ยตัวละครเนี่ยมันเนี่ยเราอาจจะเลี่ยงโดยการหยิบตัวอื่นมาเจอก็ได้แต่ว่าถ้าเลี่ยงไม่ได้เราควรจะเล่นประมาณไหนนั่นเองนะครับผมอันนี้จะได้เข้าใจประเด็นตรงนี้ด้วยเนาะ โอเคประมาณนี้นะครับโบช่วงต้นเกมก็เราจะเกิดได้เร็วกว่าเพราะว่าโบเนี่ยจะต้องมีประมาณ 2-3 ชิ้น แต่ว่าเรามีดาบคีเราก็เล่นกับโบได้แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเราเล่นได้เร็วกว่านะแต่ว่า มันก็ยังต้องโฟกัสอยู่ดีนะครับไม่ใช่แบบเอ๊ะเล่นได้เร็วเล่นได้ง่ายเข้าแม่งเลยอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะแต่ว่าพอมีดาบคีเนี่ยเราปิดสกอร์ได้พอประมาณแล้วสำหรับเจ้าโบบารอนนะครับไม่เหมือนเจ้าบิโลนะดาบคีอาจจะยังไม่พอนะครับผมอาจจะต้องมี2ชิ้นแต่ว่าเจ้าโบเนี่ยอาจจะต้องมีชเวทันเดอร์ฟอสการ์ดอะไรอย่างงี้ถึงจะเริ่มเห็นผลแล้ว เพราะฉะนั้นตัวเราเกิดเร็วกว่านะครับผมแต่ว่าตัวมันมีผลกับ fight มากกว่าเรานั่นเองนะครับผมประมาณนี้สำหรับอันดับ3โบบารอนนั่นเองนะครับผมไปต่อกันที่อันดับ4กันเลยแล้วกันนะครับผม โอเคครับผมมากันที่อันดับ4นะครับฟอเรนติโนนะครับผมก็ฟอเรนติโนเนี่ยอยู่ตลอดนะครับในตัวละครที่ Allain รับมือได้ยากนะครับผมก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับผมจะไม่ลง detail กับฟอเรนติโนเยอะนะครับเพราะว่าแม่งอยู่ทุกคลิปนะผมฟอเรนติโนเนี่ยเป็นตัวละครที่ ค่อนข้างเก่งหลังจากเวล2คือช่วงเวล1เนี่ยเราจะเก่งกับฟอเรนติโนมากๆเพราะว่าฟอเรนติโนไม่มี skill อะไรเลยฟอเรนติโนจะเก่งก็ต่อเมื่อพอมีดอกกับ skill 2มันจะเริ่ม combo skill ได้แล้วนะครับซึ่งมันจะทำให้เราจับตัวฟอเรนติโนได้ยากแต่ว่าการสู้กับฟอเรนติโนเนี่ยถ้าเทียบกับเจ้าตัว3ตัวบนเนี่ยฟอเรนติโนยังสู้ได้ง่ายกว่านะครับเพราะว่าเรารู้ step การเล่นอย่างชัดเจนก็คือการเก็บดอกแล้วก็ลำเก็บดอกแล้วก็ลำเราสามารถโฟกัสใช้ skill 1ในการขัดดอกและ chain โดยการใช้ตันพื้นได้แต่ว่าไอการใช้ skill แบบนี้มันจะหายไปนะครับก็ต่อเมื่อฟอเรนติโนแปะ ulti โดนเราเราจะการันตีเลยว่าเราแพ้ซึ่งหลายๆคนที่เจอเล่น Allain เจอฟอเรนติโนนะครับจะ trade กับฟอเรนติโนตั้งแต่ต้นเกมต้นเกมที่หมายถึงไม่ได้หมายถึงเวล1นะหมายถึงว่าต้นเกมก็คือช่วงเวล1ถึงเวล6อะไรประมาณนี้เวล1ถึงเวล5อะไรเงี้ยคือพอฟอเรนเวล2แล้วนะครับผมแนะนำว่าเราไม่ควรไป trade กับฟอเรนแล้วนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่า1เลย damage ที่ฟอเรนจ่ายกับเรากับฟอเรนที่กับ damage ที่เราจ่ายกับฟอเรนเนี่ยฟอเรนทำได้ดีมากกว่านะครับและการ regen เลือดของฟอเรนทำได้ง่ายมากกว่านั่นเองนะครับผมนั่นหมายความว่าต่อให้คุณจะได้เปิดฟอเรนก่อน คุณก็ไม่สามารถที่จะปิดสกอร์เขาได้ง่ายนะครับคือฟอเรนมันต้องปาดอกพลาด2ครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะในช่วงต้นเกมเพราะว่า damage เราช้ามากนะครับในช่วงต้นเกมเนาะ Allain เนี่ยจะเก่งกับตัวที่ damage ไม่ได้เวอร์มากแล้วก็จับตัวไม่ได้ยากมากนะครับในช่วงต้นเกมเนาะถ้าไปเจอฟลอเรนติโนเนี่ยที่ส่วนใหญ่ออกของแท้งแล้วก็ดันตีแรงด้วยนะครับผม แบบนี้ Allain จะไม่ชอบ ในช่วงต้นเกมเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยฟอเรนเนี่ย ถ้าให้ผมแนะนำนะครับเราเล่นเป็นเซต damage อยู่แล้วเนาะมันไม่มีเกาะไฟทารอนไปเจอฟอเรนอยู่แล้วนะครับเขาลำฟรีนะ ฟอร์เรนเนี่ยจะต้องเจอเราในกรณีที่เราเนี่ยมีของ damage ประมาณ 2 ชิ้นนะครับขึ้นไปนะครับผมถ้ามีเคียวแล้วยิ่งดีนะครับผมเพราะจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ burst แบบการันตีได้เลยนะครับผมถ้าเรามีเคปเซนติมี Ifrit Call เนี่ยเริ่มพอเล่นได้แล้วเริ่มแบบเห็นภาพในการ burst ฟอร์เรนปาดอกพลาดรอบเดียวหรือขัดได้รอบเดียวฟอร์เรนจะต้องออกแล้วเพราะว่า damage เราจะเริ่มแรงแล้วนะครับผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะครับว่าคีไหมถ้าไม่คีเลยก็เบาอยู่ดีนะครับผมสำหรับ Allain เนาะแต่ 2 ชิ้นนี่มันการันตีแล้วว่า critical ประมาณ 50 เปอร์ 60 เปอร์นะครับผมก็ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับดวงคุณแล้วนะครับผมทีนี้ พอ scale up ของไปเรื่อยๆเนี่ยคือหลังจาก 2 ชิ้น 3 ชิ้น 4 ชิ้นเนี่ยเราจะยิ่งสู้กับฟอร์เรนได้ง่ายมากขึ้นนะครับแต่ว่าไม่ได้การันตีชนะนะครับผมย้ำนะครับฟอร์เรนถ้ายิ่งเจอฟอร์เรนเก่งๆเนี่ยยิ่งรับมือได้ยากนะครับเพราะว่าการพลาดหรือการคุมจังหวะในการเก็บดอกของเขาเนี่ยจะค่อนข้าง perfect นะครับผมซึ่ง Allain เนี่ยถ้าอยากจะสู้กับฟอร์เรนได้ง่ายมากขึ้นก็คือคุณต้องโฟกัส การเล่นของเขาต้องดูว่าฟอร์เรนคนนี้เนี่ยมี step การรำยังไงเก็บดอกยังไง cancel animation ไหมอะไรอย่างนี้นะครับผมเราจะค่อนข้างรับมือกับฟอร์เรนเฉพาะทางกับคนไปแบบคนต่อคนนะไม่ได้แบบ เจอฟอร์เรนคนนี้ เราสามารถใช้เทคนิคเดิมๆได้เลยมันไม่ใช่นะครับบางคนเขาก็เก็บดอกบนก่อนบางคนเขาก็เก็บดอกล่างก่อนบางคนแม่งเก็บดอกไม่ซ้ำกันก็มีนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องดูการเล่นของเขาด้วยแล้วก็ เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเซต damage ยังเป็นเซตที่แนะนำนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือตัวละครประเภทซอมบี้ส่วนใหญ่ต้องใช้เซต damage ทั้งนั้นนะครับแต่ว่าฟลอเรนติโนเนี่ยเป็นตัวละครที่เราเล่นและรับมือได้ง่ายมากกว่านะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราขัดดอกหรือขัดทำให้ฟลอเรนเนี่ยไปเก็บดอกได้ยากเนี่ยเขาจะต้องการันตี ulti แหละถ้าเราเดาจังหวะในการเล่นของเขาได้เราจะสามารถที่จะใช้ ulti หลบตอนเขา ulti สวนมาได้นะครับเพราะว่าต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า damage หลักของฟลอเรนเนี่ยส่วนใหญ่มาจากการรำแล้วก็การ combo อย่างต่อเนื่องนะครับถ้าเขาถูกขัด combo เนี่ยเขาจำเป็นที่จะต้องใช้ skill ในการเรียกดอกไม้ออกมานะครับถ้าไม่มี skill หนึ่งแล้วเขาจะต้องใช้ ulti อย่างแน่นอนนะครับนั่นหมายความว่าถ้าคุณหลบ ulti เขาได้ก็คือจบนะฮะก็คือจบหรือไม่ก็ถ้าเขาใช้ ulti ไปแล้วแล้วเรารู้คอว่าเขาใช้ ulti ไปแล้วเราก็เล่นได้นะครับเราเปิด ulti ก่อนได้เลยนะเพราะว่าการรำปกติของเขาเนี่ยมันไม่ได้เด้งเลือดอะไรขนาดนั้นนะครับผมมันส่วนใหญ่มันจะเด้งเลือดจากการแปะท่า ultimate แล้วมันกันสถานะนะพอมันกันสถานะเนี่ยมันจะทำให้เขารำได้อย่างต่อเนื่องแล้วฟรีเกินไปนะครับผม เพราะฉะนั้นเวลาเราสู้เนี่ยถ้าอยากชนะง่ายๆก็คือขัด ulti หรือหลบ ulti ให้ได้นะครับมันจะทำให้ Allain เนี่ยในช่วง late นะครับสู้ฟอร์เรนได้ง่ายมากๆนะครับแต่ว่าถ้าขัดไม่ได้เนี่ยก็ยังสูสีแล้วก็เล่นได้ยากนะครับส่วนใหญ่ฟอร์เรนจะได้เปรียบนะถ้าฟอร์เรนได้แปะ ulti นะครับต่อให้ Allain จะของ full นะครับผมถ้าไม่มีแบบเซตกันตายหรือ full damage จริงๆเนี่ยแล้วได้รำในทิศทางติดกำแพงเนี่ยฟอร์เรนจะค่อนข้างได้เปรียบและอิสระมากกว่าเพราะมันหลบ damage ได้ง่ายมากกว่านั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้น ส่วนใหญ่ วิธีแนวการเล่นเนี่ยก็คือ Allain จะต้องดักพุ่มและเล่นกับฟอร์เรนก่อนนะครับจะทำให้เราบีบในการใช้ skill ของฟอร์เรนได้ง่ายมากกว่าเนาะดีกว่าไปเจอตรงๆแล้วก็กระโดดไปเลยเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเจอฟลอเรนติโน่เนาะก็จริงๆมันรับมือง่ายกว่า3ตัวบนเพราะว่ามีจุดให้โฟกัสง่ายกว่านะครับแต่ว่าไอ้คำว่าง่ายเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราชนะฟลอเรนนะครับคือมันก็ยังติด 5 อันดับตัวละครที่ Allain รับมือได้ยากอยู่ดีนะครับอันนี้โฟกัสตรงนี้ด้วยนะครับผมคือมันเก่งนะครับผมมันก็คือ ราชา offlane นะครับผมสำหรับฟลอเรนติโนเนาะโอเค ไปกันที่ตัวละครตัวต่อไปนะครับ ตัวละครอันดับที่ 5 นั่นเองนะครับผมโอเคครับตัวละครอันดับที่ 5 ก็คือลอเรียล offlane นั่นเองนะครับผมจริงๆเนี่ยผมอยากจะให้เป็นพวกยีน่าอะไรอย่างงี้มากกว่านะครับเพราะว่ายีน่ากับฉีอะไรเงี้ยก็เราก็เจอบ่อยนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึง Allain ไม่ชอบจริงๆ ผมมองว่าลอเรียลนะครับแต่ว่าลอเรียลไม่ได้เจอบ่อยนะย้ำนะครับลอเรียลต้องเจอคนที่ เป็น main จริงๆนะครับผมแล้วก็ลอเรียลเนี่ยเป็นตัวละครที่อยู่ในจัดใน type ซอมบี้นะครับแล้วก็ค่อนข้างรับมือได้ยากถ้าเจอจริงๆนะครับเพราะว่ามันเล่นกับกำแพงได้ ก็คือมันสามารถที่จะ dash ผ่านไปมากับกำแพง ซึ่งถ้าเราเล่น Allain แล้วเราเจอแบบนั้นเราค่อนข้างสู้ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าระยะในการเล่นกับกำแพงมันง่ายและมันเร็วนะครับ cooldown มันเร็วเนาะ Allain ต้องใช้ skill 2พุ่งไปมา ซึ่ง skill dash ของเขาเนี่ยถ้าอยู่ในวงมัน dash ได้เรื่อยๆนะครับ Allain มันจับทางไม่ได้อยู่แล้วเนาะโอเค แล้วก็สำหรับลอเรียลนะครับเราต้องมี damage ที่มากพอ มันคือ feel มูราดเลยนะครับ คือ damage เราต้องมากพอ แต่ว่ามันจะง่ายกว่ามูราดเพราะว่าการทิ้งระยะมันไม่ได้ทิ้งระยะไปไกลนะครับ แต่ว่ามัน dash ได้มากกว่ามูราดแล้วก็มันหลบ skill ได้ง่ายกว่ามูราดนั่นเองนะครับผม วิธีการเล่นกับลอเรียลง่ายๆนะครับ ก็คือ 1 เลย ถ้าเขาไม่ได้ใช้ Purify ก็คือเรามี damage มากพอประมาณ 3 ชิ้น 2 ชิ้นนะครับผม เราจับจังหวะ dash เราต้องยอมเจ็บนะครับ พอเขา dash ปุ๊บ เราขัดโดยการใช้ตันพื้นก่อนก็ได้ แต่แนะนำว่าใช้ skill 1ขัดก่อนจะดีที่สุด ก็คือ dash ปุ๊บเขาจะติด cooldown ในการ dash ต่อไปนะครับผม ให้เราใช้ skill 1เนี่ยในการงัด หรือไม่ก็จังหวะเขา dash ปุ๊บเนี่ยเรากด ulti ขี่เลย เขาจะติด cooldown ไม่สามารถที่จะ dash ต่อไปได้นะครับ ประมาณวิหนึ่งอ่ะประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเราจะได้จ่าย damage นะครับผม ถ้าเราเปิด ulti ก่อนเนี่ย เราต้องดูจังหวะดีๆนะ ถ้าเขา dash จังหวะเขา dash ปุ๊บเราขี่ปุ๊บเนี่ย อ่ะเขาลงเราลงมาเนี่ยเขาจะโดน damage แล้วจะได้เกราะนะครับผม ซึ่งเขาจะได้ dash ต่อ เราจังหวะที่เขา dash ต่อเนี่ยให้เราใช้ skill 1ในการงัดนะครับผม แล้วพอเขาตกลงมาให้เราใช้ตันพื้นในการ chain ต่อ นั่นจะคือการจ่าย damage maximum ของ Allain แล้วนะครับ ซึ่งถ้ามันโดนทุกฮิตจริงๆเนี่ยมันจะปังตายหรือตายได้เลยนะครับผม โอเคเนาะ แต่ว่าถ้า เราไม่ได้เปิดด้วย ulti ก่อนเนี่ย เราต้องเปิดด้วย skill 1ก่อน แล้วทำเหมือนเดิมนะครับ skill 1แล้วก็ chain ด้วยตันพื้นนะครับ อย่ารีบกดตันพื้นมากนะ ให้เขาตกลงมาก่อนนะครับ แล้วก็ chain ตันพื้นนะครับผม ถึงจะมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับผม แล้วก็พอเขาจะเริ่ม dash หลบ skill เราให้เรากด ulti ตาม มันจะเข้า loop เดิมนะครับผม อันนี้คือ loop ในการจ่าย damage ที่ง่ายมากสุด แต่ว่าถ้าเขาใช้ Purify combo พวกนี้ก็จะหายไปนะครับ เพราะว่าพอเรางัดปุ๊บเขากด Purify เขา dash ต่อได้เลย เรา chain CC ไม่ได้นะครับ มันก็จะโดนเขาลำต่อนะครับผม ซึ่งที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ 3 ปัจจัยคือ1 damage ที่มากพอนะครับ 2 คือ การ chain skill ที่ดีนะครับ 3 คือเขาต้องไม่ใช้ spell แบบพวก Purify อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งเราเรียกส่วนใหญ่ก็ Purify ซะส่วนใหญ่นะครับผม ก็เพราะฉะนั้นเราเรียกเป็นตัวละครที่เล่นได้ค่อนข้างยาก แล้วเราก็ต้องรอของนะครับ ซึ่งไอการที่คำว่าเราต้องรอของเนี่ยมันทำให้ อะไรมันเล่นยากนะครับ ตัวละครที่ทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ย ถ้าไม่นับมูราดหรือตัวละครที่แบบเราต้องพูดจริงๆ ก็คือมันจะมีบิลโลโบบารอน ฟอร์เรนเห็นไหมครับ เราแทบจะต้องใช้ของหมดเลย ซึ่งไอการใช้ของเนี่ยครับ นั่นหมายความว่าต้นเกมเราจะต้องหนิมหรือติ๋ม คือเราไม่สามารถที่จะแบบ ออกไปสู้ได้ตรงๆ เราจะต้องแบบรอเคลียร์ creep แบบปลอดภัย ซึ่ง เราไม่รู้ว่าคือข้อมูลเราจะน้อยครับ คือถ้าเราไม่ได้โผล่ map ไกลอ่ะข้อมูลเราจะน้อย เราจะไม่รู้ว่าป่าอยู่ไหน ใครมาเติมไหม เขาดักพุ่มไหมหรือเขาไปเติมเพื่อนเราไหมเราจะสูญเสียอะไรเยอะนะครับผมพอเราสูญเสียอะไรเยอะเนี่ยคือถ้าเรารอแค่เคลียร์ creep เนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาหรอกนะครับผมแต่ว่าปัญหาคือพอเขาเคลียร์ creep เร็วเนี่ย เขาจะไปเติมเพื่อนก่อนนั่นมันจะส่งผลกระทบกับทีมเรานะครับจะทำให้ทีมเราเนี่ยประสิทธิภาพการ fight เนี่ยมันจะค่อนข้าง drop ลงมาเพราะว่าการ fight จะเป็น4ต่อ5นะครับนั่นเลยผมเลยบอกว่าเราไม่ควรหยิบไปเจอสักเท่าไหร่ถ้าเรารู้ว่าเราจะต้องหยิบแล้วมาติ๋มแบบอยู่ในป้อมเคลียร์ creep ช้าอะไรเงี้ยครับคือมันจะทำให้ส่งผลกระทบกับทีมนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับเราควรหยิบตัวละครที่เข้ากับสถานการณ์มากกว่าแต่ว่าอันนี้อยู่ในเคสที่เรา pick มาก่อนแล้วครับ pick ที่หลังเราควรจะรับมือยังไงก็อันนี้ก็คือเป็นแนวทางการรับมือเบื้องต้นนะครับซึ่งมันใช้ได้จริงนะครับเพราะว่ามันก็มีบางครั้งที่เราจะต้องเจอจริงๆเพราะเรา pick มาก่อนนั่นเองนะครับผมก็อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ5ตัวละครที่ Allain รับมือได้ยากเนาะจริงๆมันก็จะมีตัวละครอื่นๆที่เราเจอด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นยีน่าเจอบ่อยอยู่นะครับแล้วก็ฉีนะเจอค่อนข้างบ่อยนะครับแผ่นนี้เนาะก็ตัวละครพวกนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเก่งกับ Allain นะครับแต่ว่า Allain เนี่ยจะรับมือได้ง่ายกว่า5ตัวละครนี้นะครับมันจะมีเซตที่ออกมาได้รับมือได้ หลากหลายมากกว่าตัวละครพวกนี้นะไม่ว่าจะเป็นพวกยีน่ากับฉีเนี่ยอาจจะออกกอไฟทารอนก็ได้นะครับผมก็สามารถที่จะรับมือได้เนาะเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ไม่ได้จ่าย damage หรือ skill ต่อเนื่องนะถ้าเราสังเกตนะครับตัวละครที่ผมยกมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกตัวละคร skill ต่อเนื่องทั้งนั้นนะครับก็คือลำ skill ได้ไม่มีวันหมดนะครับถ้าเราได้แบบอยู่กับเขาเนาะแต่ว่าตัวละครอื่นๆเนี่ยจะเป็นตัวละครที่พอ skill หมดชุดปุ๊บก็จะต้องออกหรือ burst เราไม่ตายปุ๊บเราก็จะได้สวนอะไรประมาณนี้นะครับแต่ตัวละครพวกนี้เนี่ยถ้าเรา burst ไม่ตายปุ๊บ นั่นแหละครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ5ตัวละครเท่านี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็น่าจะไปแล้วนะครับผมหากเพื่อนๆมีตัวละครตัวอื่นอยากจะแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับผมผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ไว้เจอกันนะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ